พี่น้อง
ดีเนาะวันนี้แบบเรียบร้อยไม่มีเรื่อง เห็นแบบนี้ชาวบ้านเขาบอกเนาะว่าแถวนี้หากันดี แต่ว่ามือนี้ดีอยู่ผมมี
มาถ่ายบรรยากาศหลังเตยล่าสุดกับพี่น้องเบิง บอสกับซอนะคะเสร็จแล้วทักทาย
ครับ
พี่น้องไปเล่นเล่นเล่นเอาเล่น เนี่ย
อา
สอนให้เงินเป็นคำเลย ไปแล้วพี่น้อง วันนี้ซอก็มีงานที่โคราชนะคะหมอลำใจเกินร้อยก็เดินทางไกลไปที่ อำเภอลาดยาว อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางอรจวงกำลังเก็บของลงมาให้บอด จวงเก็บของมาให้แม่
ก่อนไงนี่ล่ะตอนดีสุดนี่ล่ะเขาสิเหลียบ่ในหันว่า
บอดไปสอบครับ เตรียมตัว เดินทางไปงานลอกคราบแล้วโอ้ถอดเสียแล้วโอ้ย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  มาให้เราเห็นปิดไว้ นั่นแหละครับพี่น้อง ก็จะเดินทางต่อไปนะคะ พนักเวทีนี่เขาก็เก็บเครื่องหนึ่งเลยพี่น้องเก็บตั้งแต่ตอนยังทำการแสดงอยู่เพราะว่าเขาหย่านบ่ท่านเขาเดินทางพี่น้องคงบอกว่าจักโล370กว่าโลเกือบ400เด้อครับพี่น้องเดินทางไกลแห้งอีหลีมื้อนี้ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องสุขุสุขคนนะคะ หมอลำใจเกินร้อยทางไปนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะจากชัยภูมิมองเล่นอยู่นี่ ไป370กว่าโล พี่น้องกะให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยเด้อมื้อแลง มีโอกาสไปทางเหนือหรือว่าภาคกลางเนาะนครสวรรค์อยู่ภาคกลางให้พี่น้องให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยในเด้อ มาให้กำลังใจในเด้อแจ้งจางปังมาเด้อในเด้ออย่ามาล่ำประสอดแจ้ง ไปแล้วฉากเฉือไปเก็บเรียบร้อยแล้วพร้อมเดินทางแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนทีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แจ็คกี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้นะเด้อ